สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมครับวันนี้ก็มีแอปนะครับผมมาแนะนำทุกคนนะครับผมเป็นแอปใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่สนใจก็ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะครับใต้คลิปวิดีโอก็คลิกเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ก็สำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เป็นแอป เล่นเกมนะครับ ก็พักเรื่องเว็บไซต์กันสักวันนะครับ ผมมาเล่นเกมกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวการสมัครของแอปนี้นะครับ การเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในแอปเลยนะครับ ก่อนจะเข้าไปในแอปนะครับ ก็ฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับ ผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับ และผู้ชมก่อนนะครับ ก็กดไลค์ให้บ้างนะครับ ผมกดติดตามให้ด้วยก็ดีครับ ผมก็ขอบพระคุณจริงๆครับ ผมใครกดให้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ครับเมื่อเข้ามานะครับ ผมจะเจอให้เราล็อกอินก่อนนะครับ ผมสำหรับแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ ต้องล็อกอินก่อนนะครับ ล็อกอินมีอยู่Google นะครับ Google กับ Facebook นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ครับมันมีระบุบอกรายละเอียดไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ ผมสำหรับเจ้าแอปตัวนี้นะครับ ก็มีให้เรากดแผ่นป้ายเล่นเกมนะครับ เช็คอินแล้วก็ปั่น spin นะครับ เบื้องต้นนะครับ มันบอกไว้เบื้องต้นนะครับ ผม ก็เข้ามาครับล็อกอินเสร็จนะครับ ผมก็เช็คอินก่อนก็ได้นะครับ มันจะให้เราเช็คอินอยู่ประมาณบริเวณนี้นะครับ ผมช่องสี่เหลี่ยมเขียนว่า free token นะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็กด เช็คอินได้เลยนะครับ ก็เมื่อเช็คอินเสร็จนะครับ ที่พลาดไม่ได้นะครับ ผมก็ รูปคุณสองคนนี่นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ จะเจอหน้านี้เลยนะครับ ผมก็ คุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับ ผมหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ การกรอกรหัสแนะนำนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ผมรหัสแนะนำของผมนะครับ ก็ 9D5UAI นะครับ ก็จะมีช่องอยู่บริเวณนี้นะครับ ผมก็กรอกเสร็จก็กดตกลงไปเลยนะครับ จะได้รับขี่โทเค็นแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มันเขียนบอกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ลองดูนะครับ เมื่อกรอกเสร็จนะครับ ก็กดตกลงเสร็จก็เข้าไปเล่นเกมได้เลยนะครับ ก็การถอนเงินนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ มันไม่มีในแอปนะครับ มันต้องไปถอนในเว็บนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมลิงก์ถอนเงินนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะไม่มีลิงก์ถอนเงินอีกนะครับ ก็ลิงก์ใครลิงก์มันนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปก็มันมีเป็นระบุไว้แล้วนะครับ ผมก็จะทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ ส่วนเมนูอื่นนะครับ ผมก็ของของขวัญนะครับ ก็ของของขวัญนะครับ มันมีโฆษณาแป๊บนะครับโฆษณานะครับโฆษณาค่อนข้างบ่อยหน่อยนะครับ กดปิดก่อนนะครับ ก็ของของขวัญนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เป็นของของขวัญนี่ก็ ให้เราติดตั้งแอปนะครับ ก็อันที่สองครับ ก็เชิญเพื่อนนะครับใส่เชิญนะครับ ก็ที่สามนะครับ spin นะครับปั่น spin ครับหน้าหลักก็มีนะครับส่วนหน้าหลักตรงนี้ก็มีนะครับปั่น spin อันที่สี่ก็เล่นเกมนะครับ ผมเกมก็มีครับผมหน้าหลัก ก็ ดูวิดีโอนะครับวิดีโอนี้จะดูได้ แล้วแต่ทุกคนจะดูนะครับแต่ดูได้หนึ่งครั้งนี่ต้องรอนะครับรออีกประมาณ15-30 วินะครับจะดูได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ลองดูนะครับใครจะถนัดช่องทางไหนก็เล่นช่องทางนั้นนะครับ ก็มาหน้าหลักกันก่อนนะครับก็การทำงานของแอปนะครับ แค่กดแผ่นป้ายครับคลิกเข้าไปนะครับผม มันจะค้างหน่อยนะครับผมแอปตัวนี้คนผู้ใช้เยอะมากนะครับ ก็คูณอย่างนี้นะครับผมถ้าเรา เจอคูณ2ก็ดูวิดีโอดีกว่านะครับ ก็มันจะให้วันละครั้งนะครับผม นี่ก็ได้แล้วนะครับถ้าใครอยากคูณ2ก็คูณนะครับแต่ผมจะคูณแต่ไม่คูณก่อนค่อยคูณนะครับก็ได้100โทเก้นนะครับ แนะนำให้คูณ2นะครับผม ก็สำหรับ ตรงนี้นะครับผมอันนี้นะครับ ก็เป็นเกมนะครับ2อันนี้นะครับผมขออนุญาตไม่เข้าดีกว่านะครับผมเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมต้องพาไปที่ถอนเงินอีกนะครับมันต้องใช้เวลามากไปหน่อยอีกนะครับ ก็อันที่3นะครับรูปคนด้านล่างนะครับ ก็มันจัดอันดับนะครับ ก็ส่วนด้านบนมุมซ้ายนะครับเป็นข้อมูลของเรานะครับผม ก็ด้านบนนะครับที่รูปภาพตรงนี้ครับก็คลิกเข้าไปนะครับ ครับก็มันไม่มีอะไรนะครับผมตรงนี้ครับผมมันเป็นโค้ดชื่อนะครับมันนี่ฟรีนะครับ ฝากช่องด้วยแล้วกันครับผมเข้ามาแล้วนี่ครับผม ก็เดี๋ยวไปดูการถอนเงินดีกว่านะครับ ครับก็การถอนเงินนะครับ อยู่ข้างๆนี้เลยนะครับผม รีดีมนะครับ แอปตัวนี้นะครับมันคล้ายๆกับแอปต่อเฟอร์นิเจอร์นะครับค่ายเดียวกันเลยนะครับค่ายนี้ผมว่ามันจ่ายชัวร์อยู่แล้วนะครับผมสำหรับคนที่เล่นนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอปิดไว้นะครับตรงนี้นะครับบางส่วนขอปิดไว้นะครับ ก็มาขอไว้มันเด้งเข้ามาอัตโนมัตินะครับเพราะว่าผมได้ล็อกอินมาแล้วนะครับก็ขอไปอีกนะนึกว่ามันจะเด้งให้เข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ก็ตอนขั้นต่ำนะครับผม3 ดอลลาร์นะครับ ใช้เพชรนะครับผม120,000นะครับ10 ดอลลาร์380,000นะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผม ก็ ถึงถอนถึง100 ดอลลาร์นะครับ ถ้าใครสะสมเยอะๆก็ โอกาสที่จะไม่ได้มากนะครับมันจะบินไวนะครับแอปพวกนี้นะครับมันอยู่ประมาณ 2-3 เดือนจะออกไปแล้วนะครับผม ถ้าได้ครบ3 ดอลลาร์ก็ถอนไปก่อนนะครับถึงน้อยก็ถอนไปนะครับว่ามันหลายๆแอปหลายๆเว็บก็สะสมได้เยอะเองนะครับผม ก็ครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาแนะนำแอปใหม่นะครับผม ก็มันไม่ใหม่มากนักนะครับผมก็มันเปิดมาสักพักนึงแล้วนะครับก็ คนที่ยังไม่เล่นนะครับก็ลองเล่นดูนะครับเล่นง่ายนะครับก็เก็บแต้มสะสมถอนเงินนะครับได้เงินแล้วก็ ดีนะครับ เป็นของฟรีครับผมก็น่าจะได้ชัวร์แน่อยู่แล้วครับผมสำหรับค่ายนี้นะครับผม เพราะว่าแอปของค่ายนี้นะครับมันจ่ายทุกแอปเลยนะครับที่ผมเล่นนะครับ มันไม่สุ่มนะครับมันจ่ายทุกคนที่ถอนนะครับแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับประมาณ 3-4 วันนะครับประมาณเงินจะเข้านะครับ บางครั้งก็เป็นอาทิตย์นะครับแล้วแต่นะครับ ก็มันไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ถอนเงินไว้ให้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตกหล่นตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ครบถ้วนก็ขออภัยจริงๆครับผมเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับวันนี้ก็สวัสดีครับ